ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
ไป ไปแล้วจะจอดรถดีๆ
ไปแล้ว
ต้องให้จอดไหมแถวนี้ถามก่อน
โอ้ยจอดรถ
ก็ก็ถาม
เขามาเขายังนะจอดอยู่นี่เบิดละโอ้ อะ ภาษาจอดตรงไหน ฮะ
โอ้มาหอดเลยนะ
โอ้กระแม่นะแม่กันพันเบิ่งแต่กระต๊อบอันนี้ กระต๊อบอันนี้มันเฮียแล้วโอ้ย
เด็กกันแนมเห็นตัวเด็กกระตอบ
แนมฮอดบ่เห็นซ้ำ
เพิ่นละเลยเพิ่นละเลยไปฮอดบ่ได้ยิน
ลอยไปหนองแวงไปตั้งเป็นร้อยกิโล
ป้าจำลองสวัสดีนะคะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะภาษาหวัดดีค่ะ
มาแล้ว
หวัดดีทุกคน
ค่ะ
บ้านหลังใหญ่มองนี่มันบ่เห็นคอยก็เลยหลงเนาะ
โอ้ย
ก็มั่งออกเลยเด
ก็นั่นแหละ
้
ผมบ่
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ลงมายักกิโล
สโล
ลงมายักกิโล
มะม่วง
นี่เออได้เอาลงแล้วบ่
บักม่วงมันโดนได้
อ่ะปิดเรื่องดู ปิดอันนั้นน่ะมันตืดตืด
อ๋อถอยหลังถอยหลังมันจะดังง่าย
โอ้ย เอา
ครับ ลงมาจากกิโลกันได้
ลาอยู่
ได้ ลงบ่
สิริบอกไปนู่นไปนู่นไปเต็ก
เนี่ยมาถึงสามแยกไฟแดงมันต้องแวงมันต้องยูเทิร์น
ไผบอก
จ้าค่อยก็มาคิดอยู่เอ้ามาก่อน
ไผ ไผมาคอมเมนต์คอนเทนต์หลงทาง
ตะกี้ ช่วงเขามาแรกๆแต่จะมาแรกๆมันมันมีไฟแดงเขาเพิ่งเฮ็ด
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราถ้าเราเลยพีทีมาก็จะเลี้ยวขวาเลยเอ้ยปั๊มพีทีมา
ต่อไปต้องไปเขียนป้ายทางเขาเด้อบ้านสอสอ
อืม
<laughs> ยุดปากทางเขา
เออเจ้าต้องไปเขียนป้ายบักใหญ่เลยปิดเลย
สร้างว่า
ป้าสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ
ตาอย่าวัดดีดุหลายโอ้ย
<laughs> ออกมาจะโมงน่ะ
อ่า ว่างว่างเป็ดนี่นะ
หอเที่ยงโอ้สุดยอดเลย
โอ้โห
ใช้เวลาแค่
มาฮอดตะโดนและบ่ล่ะ
สองชั่วโมงกว่าเอง
ฮอด
ไม่ใช่ก็ดอกอ้อเป็นคนขับเนาะ
ประมาณสองชั่วโมงครับ
หน่อย
แต่ผู้ชายเขา
ชั่วโมงหนึ่ง
พากันกินข้าวแล้วไป
ขับไม่ถึงหรอกช่องน่ะ
อืม
พากันกินข้าวแล้วบ่
จริง
กินได้ข้าวเช้าแล้วข้าว
ยัง
อ๋อกินแต่ข้าวเช้าเนาะ
เที่ยงยังไม่กินเลย
กินแล้วกินแล้ว
ข้าวเช้าก็กินแล้วแต่ว่าข้าวเที่ยงยัง
บ่กินหยัง สิกินหยังป้ากินตำหุงบ่
กินยังก็กิน
บ่
ลุงตูมอยากตำบักหุ่ง
อ่ามีคนเข้ามาเยอะแยะมันเข้ามาเบิดมื้อนี่นะ อ่า
เขากำลังเดินทาง
มาเบิดบ่
นู่นนี่
มาแจกค่าคอมด้วย
นู่นนี่จัดตำมะหุงให้ป้าจำลองสักชุดหน่อย
อ่า
โอ้ข่อยคือตำบ่แซ่บเนาะบัดนี้เนาะ
มาค่าคอม สามารีพิษแล้วก็รีอาด้วยจะมาแจกค่าคอมนะคะ
อืม
โอ้
ตอนบ่าย
มาทางนี้บอก
อันนี้แหละบ้านเนี่ย เขาจะมา
ก็เลยมาบ่ มาจัดคอนเสิร์ตมาจัดคอนเสิร์ตบ่
เขาจะมา จากอันนี้ก็เบอร์
มาดามแม่มาดามแม่
อันนี้เรามาดูบ้านลุงเขาบ้านลุงอยู่ที่ไหนเลยไปอีกมันบอก
นี่ ข้างหลังนี่
ก็นั่นเด้เลยมาแหละบ้านลุงก็ได้
โอ้ทางนั้นเนาะ
ด้วยไปจนจะไปซ่อนอีกตำบล
จนสิไปสอดอีกบ้านหนึ่งล่ะจนสิกลับเขาว่านอน
ตำบลเนี้ย
กลับขามาจนกาผ้าเดียวไปฮอดพุ่น
อีกเทื่อหนึ่ง
นั่นนั่นแล้วบ่มาไก่ก็จะเคลียร์หลายก็ลงหลงหม่องเนาะ
ไปฮอดใส่วะโอ้ยคอยแห้งบ่มีเวลามาใกล้งานคอยหลายเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ป้าโอ้ยหน่อย
เออ
โอ้ยนัก
เห็นว่าก็
ฮอด
ร้องนะ
มาไก่นี่ดอก
สิบ่ได้หายใจเจ้ายังบ่จักบ่
เปิดซิงเกิลใหม่แล้ว
โอ้ยหน่อย
เปิดซิงเกิลใหม่แล้ว
อืม อันนั้นล่ะโมมาแต่ทำอัน
ลำไยเนาะ
ถ่ายคลิปเจ้าของบัดอันยายจำลองเพิ่นบ่เข้าไปเบิ่ง อุ้
ดีครับขอบคุณครับ
ยสักหน่อยเพิ่นได้หาเห็ดดิเห็ดกำลังออก
ป้า ป้าว่าหนูไม่ดูป้าเหรอหนูก็ดูตลอดอยู่นะ
เอาดูแล้วเจ้าเจ้า
แต่หนูไม่ได้ กดคอมเมนต์เฉยๆนะ
ไม่เจ้ามีหยังค่อยค่อยมีหยังแสดงเจ้าเห็นไหม
อ๋อ โอ้ยเยอะแยะเลย
ขอลำไยนะ
อ่าไม่ล่ะ
ยอมรับค่ะว่าป้า
บ่
อ่า
งานเยอะจริง ๆ เลยค่ะ
แน่
ยอมรับค่ะ
ค่อยนะให้
ยอมรับค่ะ
ค่อยอยากมาอยู่ขนาดมากับลุงค่อยยังมาบ่ได้มาเลย
อ๋อ
อืม
แต่แต่หัวใจมันบ่มอบให้ลุงมันบ่
หัวใจก็มอบให้เจ้าของนี่แล้วเฮ้ยมอบหัวใจให้ลุงมันก็บ่ได้มีหัวใจ
เอา คือว่ามอบหัวใจให้ลุงเต็มร้อยมาสั่นมือนั่นเดสันหนูเขับไปเบิ่งอยู่เดสัน
ไม่ใช่ เรามอบหัวใจให้ลุงเราก็ไม่บ่มีหัวใจหายใจแล้วเนาะ
อ๋อบอกว่ามีแต่ใจเนาะโอ้ยหนูเว่าผิดสนะป้า
อืมอืม มอบหัวใจแล้วหัวใจมันไปใช้มันหายใจบ่ออก
ป้าจ๋า เห็นบอกว่าวันนั้นน่ะ เห็นบอกว่ามอบใจให้ลุงเต็มร้อยเลยว่าสั่นว่า
อืมก็เต็มร้อยอยู่เดียวนี้ก็ได้
โอเคค่ะ
อ่า
ป้าก็มาฮ้อนเนี่ยป้า
มอบ มอบหัวใจแต่ไม่ไม่มอบได้หัวใจออกมาผ่าออกได้
ป้า ไปไปเล่นน้ำสาไหมป้า
<laughs> เนาะ บอมาชุดนี้ไผสิอยากเล่น
เนาะ
ปะเตะ
มือเจ้าเขาเล่นน้สุด
ชุดงามแท้ติ
อืมชุดงามกระโด
งามเนาะโอ้ยทั้งหัวน่ะระยิบระยับเลย
อ่า ค่อยค่อยบ่ไปเล่นนอกน้ำนะมันฮ้อนเล่นขึ้นมาแล้วมันสิไข่เด้ เนาะ
แม่น
มันฮ้อนเด้ยาย
ไอ้ที่คาดผมน่ะนะระยิบระยับเลยนะ
แดดร้อนเล่นบ่ได้
จ้า
โอ้ย มีแต่เพชรแต่พลอยเลยป้าเนี่ย
มีแต่เพชรแต่พลอยของ บ่แม่นเพชรจริงดอกเขามาประดับประดาซื่อ
ำงามขึ้นเนาะ
ๆฮะ
งามขึ้นนะป้า
เพชรเพชรจริงใส่บ่ได้แหละเนาะออกจากบ้านบ่ได้แล้ว
อืม เพชรจริงไผสิใส่ขอกระย่านเขาปล้น
ป้า ถ้าเป็นเพชรจริงนั่นย่อมบ้านวิทย์หอดกกอกสม
แม่น
โอ้ยแม่นความเขาเอาเขาแล้วอืม
พ่อเจ้า
แม่นตัวแม่นอยู่
หนูก็ยังเว่าความจริงมาเนี่ยโอ้ยเนาะ
โอ้ยแม่นผู้ใดสิว่าบ่ความจริงขอแห่งจริงจนเขาสั่ง อืม
แม่นคว่ำ
คันแม่นเพชรจริงนั่นเจ้าบ่ได้วิทย์หอดกกอกอืม
คือมือนี้เพชรปลอมเขาก็ว่าเพชรจริงก็อาจจะเสียศูนย์ได้
ลองมาแล้ว
อืม
ใส่ของปลอมดีกว่าปลอดภัยดี
ยังพากันลงทางไปหอดใจพี่น้องเอ้ยพากันมาหอด บ่าวนุออกไปลัดเอานะคะ
จับ จี พีเอสมาบ่เนาะแล้วกันละ
เลยมาถึงบ้านภาษาแล้วยังจะเลยไปอีก
ใส่ละลุงเสือเราไปจอดไปใส่ละ
เลยไปบ้านโนนเจริญสิงโตนะบ่าวนุก็เลยรถมอเตอร์ไซค์ตามไป
ป้า อ๋อคุณเนาะ
บ้านภาษาเสร็จแล้วเนาะ
พี่อ้ออยู่บนรถ
เป็นแบบนี้ปานปั้มน้ำมันเนาะเงินเพิ่นก็ได้
ประลองกินนะคะ
โอ้เดี๋ยวรอต้นอ้อนั่นไงไปเอาต้นอ้อเลยอยู่นั่นนั่นน่ะ ประเคาะรถเอาเลย
จ้าจ้า
คลิปต้นอ้อ
จ้า
กดไลค์กดแชร์
เอาหมดทุกคนนั่นแหละวันนี้นะ
ต้อง ต้องเอาต้นอ้อด้วย
ใครมานี่โดนหมด
จ้า จ้าใครมาโดนหมดเหมือนเหมือนเราเล่นน้ำสงกรานต์นะนะป้าป้าโอเคบอกค่ะ
อืม
แบบเราเล่นน้ำสงกรานต์แบบว่าเราร้อนใครมาเราก็สาดน้ำอย่างเงี้ยนะป้า
เจ้าก็โดนคอยก็โดนคือเก้าคอยก็ คอยก็บ่ได้ให้ป้า ป้าอ่อนเอาผู้เดียวเด้คอยก็เอาเด้ อืมไม่ยอมเปรียบเด้
ซอยกันซอย
ช่วยกันเด้
อัน
นอกภาษา
หนูเอาน้ำมาให้มาให้เจ้านั่นป้าอยู่ถังหมดเด้อน้ำเย็นๆค่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั่นก็
ค่ะนัวไปลงมาแล้วสามแพ็คอยู่หัน
อืม น้ำยังนี่
น้ำน้ำน้ำเย็นน้ำน้ำกินนี่แล้ว
ว้ายน้ำเขียวบ่มีบ่
นี่ค่ะจะเอาบ่ล่ะ
เอา
เออจัดไปอย่าให้เสียสนะ
มากินน้ำเขียวโดยเฉพาะ
โอเคเลยค่ะ
หรือว่าน้ำน้ำเหลืองๆน่ะ
อยู่ในถังพุ่น
ออกเหลืองๆจักหน่อยน่ะ
นั่นเด้บ่าวโน่บอกว่าอยู่ในถังมาสั่น
ชุมเจ้ามาแต่โดนบ่
มาหอดก่อน ป่าประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
โอ้กระโดดแล้วสองชั่วโมง
ไม่ยังคือมาโคโลเลยไปนั่งเอาออกในเด้อนั้นยันถ้ากันคัดลมดอก
ห้องนี้อัน ทำคลิปแล้วไล่สดอันลงคลิปเลยบอกภาษา
แม่น
หืม
บ่ได้หยังมากมายได้นี่น่ะ
ป้าจำลองก็ได้มาถึงแล้วนะ
ไม่ใช่มันลงได้เหรอ
ถ่ายแล้วก็ลงเลย
บอก
บ่ได้มีอัน
โอ้ ตี
บ่ได้มีตัดต่อบ่ได้มีหน้าปก
ไม่ใช่นึกว่าไม่มีเน็ตไม่มีไลน์นะน่ะ
มีสัญญาณอยู่
นี่
มีอยู่บ่ อันกระต๊อบอยู่นี่เด้สะจะเอาไปปลูก
มันอันนั้นบอกพี่
ใช้
เอ๊ะก็ลื้อออกไหม
นาง มันเน่าบ่เนี่ย
เสียงหน้าหน่อย
เน่าแล้ว
เฮียงนาน้อยเดี๋ยวมาเอาดอกไม้กัน
คล้ายๆกับมะม่วงอันนั้นเนาะ มะม่วงเกี๊ยวเสวยเนาะ แม่นบอก
โอ้ยเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกต้นไม้เด้ อันนี้ต้นอะไร ต้นโพต้นโพเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ ดอกไม้บ้านนุสวยจังเลย หนูอันนั้นต้นมะกอกโมเมนตี กินใบมันก็ได้ แต่ธรรมดาเจ้าบอกเอาออกก็ได้ต้นมะกอกเป็นเป็นที่ล่มเลย
เอาคุณคือบนลงมาสะพูดนั่น ถ้าเขากล้องจังน้อยนั่นเหลืออยู่นาทีหนึ่งนี่นะ
เออต้นกอกอ่ะนี่ไปกินกับลาบเด้ป้าอ่อน
จ้า
เนี่ย ต้นกอก เหลือหน้าที่ก็เอาตามหลังข่อยนี่ก็เป็นหยัง
ค่ะนี่นะคะป้าจำลองกำลังเดินดูสวนนะคะ
อู้อันนี้สวยจังเลย อันนี้ดอกไม้เนาะ
ดูสวนป้าสา
แต่ว่าอันนี้กินได้ไหม
อันนี้เป็นต้นดอกไม้นะคะป้า
กินได้ไหมใบมัน
หนูคิดว่ากินได้นะ
กินได้กินกับตำบักหุ่งเนาะ
แม่นค่ะหนูว่าหนูว่าหนูคุ้นอยู่เนี่ยหนูว่าหนูเคยกินได้
เออ คอยก็ว่าสีคุ้นๆอยู่อะ
เออหนูว่าคุ้นคุ้นอยู่แม่ป้า
โอ้โหมะเขือลูกเบลอเลย
จ้า กินกับแกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บป้านี่ใบอันนี้
มะเขือมะเขือ อันนี้ถั่วยังบ่ทันเป็นบ่
เป็นแล้วค่ะเป็นแล้ว
ไหนอ่ะ
ทั่วภูมิทั่วภูมิป้า
โอ้ อุ้ยเลี้ยงกล้วยไว้สบาย นี่หน่อไม้บ่มกอ่ะ
ฮะ
ฮะทำไมไม่หมกหน่อไม้
อันนี้กับบ่ฮู้คือกันค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีแนวกินหลายอย่างค่ะเนาะ
โอ้ บ่ มาถึงแล้วค่ะ บ้านป้าสาค่ะนี่
ค่ะ ป้าจำลองเดินตรวจนะคะ
บ้านป้าสาค่ะนะคะ มาถึงแล้วยายกับต้นอ้อมาถึงก่อน เย่คอยชนะลุงพลเด้อฝากไปบอกลุงพลบ่ต้องรีบก็ได้ ข่อยมาฮอดแล้วข่อยบ่ย่าน ข่อยย่านแต่ลุงพลมาฮอดก่อน คันมาฮอดดอกอ้อนี่เสียค่าความให้ยายเลยเด้อ นี่ค่ะฮอดบ้านภาษาแล้ว ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub คือมืดแต่ของข่อยแม่
มืดคือกัน